สวัสดีค่ะ แจ๊ด เอ็ม จี กรุงเทพสุวินทวงศ์นะคะ วันนี้นะคะแจ๊ดจะพาไปชม ห้า จุดเด่นของ เอ็ม จี EP Plus นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
หนึ่ง แบตเตอรี่ MG EP Plus มีขนาดแบตเตอรี่ที่ใหญ่ ให้พลังสูง ห้าสิบจุดสาม กิโลวัตต์ ขับได้ไกลถึง สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มที่หนึ่งครั้ง ป้องกันน้ำและฝุ่น สอง ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ที่มาพร้อมไฟ Daytime Running Light สาม ระบบ Ker Mode ที่ช่วยชาร์จพลังงานเข้าสู่แบตเตอรี่ได้ในขณะชะลอรถ สามารถตั้งค่าได้ถึง สาม ระดับ สี่ ระบบความปลอดภัยครบครัน ไม่ว่าจะเป็นกล้องมองหลัง ระบบ ที พี เอ็ม เอส ตรวจสอบความผิดปกติของลมยาง ระบบ เอ วี เอส ป้องกันการไหลของรถโดยไม่ต้องเหยียบเบรกค้าง ห้า พื้นที่กว้างขวางเบาะโดยสารด้านหลังสามารถปรับได้ หกสิบ สี่สิบ รวมถึงพื้นที่ด้านหลังจุได้ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหก ลิตรค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ เอ็ม จี กรุงเทพสาขาสุวินทวงศ์ได้เลยค่ะ